วันนี้มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ ส่วนน้องปุ๊ก เป็นไรน้องอันดา ไม่เจ๊นะนะ เออ ดูน้องปุ๊กกี้ ปุ๊กกี้กับนาเดียนะคะ แลนดาเป็นอะไร ฮะ ดู ดู วันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลย ยังไม่ได้อาบ เพราะควานยังไปเอาอันนี้ให้พ่อพายซิเกิลอยู่ เสียงกุ๊ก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 เลยน้อง นาเดียปุ๊กกี้นะคะปุ๊กกี้กับนาเดียเดินไปแล้ว ดูอันดา เตรียมตัวทำงานน้องนาเดียเรา ดูเสียง เสียงเจ๋วเจ๋วเป็นคือน้องอันดา ยืนกินหญ้าอย่างอร่อยเลยวันนี้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พักเท้าก่อนอันดาบอก ดูหักหมดเลยนะคะ น้องอันดาเรา ควานมาอยู่นี่ เรียบร้อยเลยนะคะ อาศัยจะเตะเรานะ นอนเล่นแล้ว นอน ดีครับ ดีครับ เตะขาหลัง เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่นอนดีนะคะ จะแกล้งเรานี่ว่า วิว อ๋อ นึกว่ารักเราที่ใช้แกล้งเรานี่เอง ไม่ต้องเลย แกล้งเราแล้วก็มาอยากดีกับเรา ดูพี่นาเดียอาบน้ำดีกว่า ดูพี่นาเดียอาบน้ำดีกว่า ไม่เล่นแล้ว มาแกล้งเราแล้วก็มาดีกับเรา ไม่เอา ดู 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 ดูพี่นาเดียอาบน้ำดีกว่า โอ้ เห็นต้นกล้วยใหญ่เลย วันนี้อาบน้ำหลังเพื่อนนางเอกของเรา ดู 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 ดูคนขโมยหญ้า ดู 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 ดูปุ๊กกี้ขโมยหญ้า มีคนแอบขโมยด้วยนะคะวันนี้ มีคนแอบขโมยหญ้าด้วยนะคะ จะไปไหนฮะ ไปหาปุ๊กกี้เหรอ ปุ๊กกี้ขโมยหญ้าแล้ว
ไป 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 ดู เออ ดู
โอ้ สูงมากนะคะ ควาญขึ้นไม่ได้ ดู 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 ดู
ดู
แอบดูนางขโมยหญ้า
ดู ดู
นี่ความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ปุ๊กกี้
เก็บมา
มีการขโมยหญ้าด้วย
เก็บ ดู ดู เออ
เรื่องขโมยนี้มอบให้ลักกี้ น้องปุ๊กกี้เลยนะคะ ไปเลย หมดเขตแล้ว โน่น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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดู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 แอบตาดีๆตาดีๆปุ๊กกี้ เร็ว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 
หาได้สู
เออ ดูนะคะ เด็ก เด็กอะไรดื้อจังเลยแอบขโมยแล้วปุ๊กนาเดียไม่ได้กินหรอกพี่ปุ๊กน้องปุ๊กกี้แอบขโมยหมดเลยฮึ เนี่ยอันนี้ก็กินของน้องใบเฟิร์นทำไมฮึ ถอยมาเลยไม่ต้องกินของพี่
เร็วเลย เอา
<laughs> เดี๋ยวนะกินหมดแล้วทำยังไง ดูนางดูนาง
โอ้ย ใจเย็น
อ๋อยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ขโมย ปุ๊กกี้บอก ก็มันอร่อยนี่ ก็อร่อยมาก เอาแล้วโยกแล้วโยกแล้วอาจจะได้ไหมจะได้ไหมเอา จะได้ไหม หนึ่งต่อนอนเอาความสามารถนะคะ ความสามารถ อ๋อไม่เอาพ่อควานไปแล้วไม่กล้า ออบใหญ่แท้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ ความสามารถพิเศษน้องปุ๊กกี้นะคะ ขโมยหญ้าเก่งมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ จอมขี้ขโมยน้องปุ๊กกี้ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ กองหญ้าอยู่ข้างหน้าเนาะจะไม่กินได้ไงเขาบอก
ไปรับด้วยบุรี